สวัสดีครับ วันนี้ก็
เดี๋ยวผมพลวัดยางคนเดียวคนเดิมครับ
พี่พลวันยางมาหาอีกแล้วครับ เอาปืนกระบอกเนี่ยครับ สุดรักของเขานะฮะ
อืม จะไม่มา
มาให้ผมดู
จะไม่มาหาได้ไงอะครับผมขายอะไรก็ไม่ได้ในช่วงนี้
อืม อันนี้ก็คือ ics นะครับ ics Airsoft นะครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ พี่บ้านๆบีบีกันเขาจะยกเกียร์ให้พี่ดู ว่าการยกเกียร์เนี่ย มันง่ายแค่ปลายเล็บ สำหรับพี่เขานะ ลองดูแล้วกันพี่
อันที่จริง เรื่องของ ผมจะไม่ได้เปิดอะไรละเอียดนะครับ ผมผมแค่อยากจะบอกว่า มันยกบนล่างได้เปลี่ยนสปริงได้ง่ายนะครับ เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนชุดบนได้ง่าย
เนี่ยผมใส่เสื้อเวทคุณแล้วผมขึ้นว่ะคุณมีปืนสั้นให้ผมเล่นก่อนไหม
นี่ครับ ก็ มันไม่มีอะไรนะ มันน่าจะปลดสลักสองตัวครับ ตัวหน้ากับตัวหลัง
เฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่าปลดสลักตัวเดียวก็ไม่รู้
พี่เดี๋ยววันนั้น
ไม่เคยทำเลย ไม่เคยยกออก เคยถอดแต่ปืนจีนเวอร์ชั่นเก่าๆ
เออพี่พี่เดี๋ยวขอประชาประชาสัมพันธ์นิดนึงครับพี่ออกช่องบนบ้านวีกันเลยพี่วันที่เจ็ดถึงสิบอ่ะ เดือนเนี้ยนะที่พาราไดซ์นะพี่ชั้นสามก็จะมีงานบีบีกันนะครับผม ทุกร้านนะครับทั่วประเทศนะทั่วประเทศไทยจะมารวมอยู่ที่นั่นนะพี่ กิจกรรมในงานเนี่ยก็มีการแต่งชุด costume นะพี่อย่างเงี้ยนะมีรางวัลแจกด้วยนะแต่ผมก็จะแต่งไปเหมือนกัน เดี๋ยวใครที่สนใจก็ไปเจอที่พาราไดซ์ได้นะพี่ วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบ
เชิญครับ ผมก็ว่าจะไปเหมือนกันนะ ไป
เออพี่พี่บ้านๆก็ไปครับผม
เดินเล่นครับ เดินเล่น
มีมือสองมือหนึ่งของมือสองมือหนึ่งโอ้เยอะ อืม
เปิดไงเนี่ย
อ๋อไอ้นี่
ไอ้นี่มันเอาออกไงวะ
อันไหน ผมผมจะรู้ไหมเนี่ย
เดือยเนี่ย
<laughs> เดือยนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันหนีบมือนะ อืม
สำหรับปืน ics นะครับ เมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีถอดที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ว่าดึงสลักออกมาเนี่ย เมื่อกี้พี่พลก็ดึงออกมานะครับ สลักสลักมันจะมี สลักมันจะมีร่องแบบเนี้ย แล้วก็มีเนี่ย เป็นเดือยนะครับ เป็นเดือยเหล็กแบบเนี้ย มันมันเหมือนมัน อ่ะ มันเหมือนว่าไอ ตอนเราดึงออกมาเดือยเนี่ย มันก็จะติดอยู่ในรูเนี่ย
อืม
ดึงออกมาติดอยู่อย่างนั้นน่ะ เมื่อกี้ผมก็เอา
เป็นเป็นสปริงนะครับเป็นสปริง
อ่า เมื่อกี้พี่พลเขาก็เอาไอ้เนี่ย
ดันถอยหลัง
ไขควงอะดันถอยหลังเพื่อที่จะดึงสลักออกมาได้ครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะเพิ่งทำครั้งแรกก็ ไม่อยากจะไปทำอะไรรุนแรงกับเขามากเพราะเดี๋ยว
ก็คือพูดง่ายๆก็คืออยากรู้อยากรู้ระบบ
อืมอยากรู้ระบบ
การยก gearbox
ทำดึงออก
นี่แหละครับ
ขึ้นมาขึ้นออกมาได้เลย
นี่ครับผม
อ่ะทีเนี้ยช่วงท้ายของเขาเนี่ยครับ
อืม
ที่ที่เราบอกว่าเป็นเป็น gearbox แยกนะฮะ
อืม
ก็คือแยกออกมาอย่างนี้เป็นช่วงบนนะ
โอ้ สวยงามนะครับสวยงามสวยงามครับผม
อันนี้คือน่าจะเป็นเหมือน signature ของ ics นะครับ
blowback ไฟฟ้าแล้วครับผม blowback ไฟฟ้า
ชุด top ของเขา อูท่อเขาเส้นนิดเดียวเองอะ
โอ้อย่างนี้
ท่อเส้นนิดเดียวเอง
อย่างนี้ถ้าเราเปลี่ยนก็คมเลยเลยครับผม
ก็น่าจะเอาเรื่องนะครับท่อนี้นะผมว่าน่าจะแค่สองแปดห้าเลยนะ
<laughs> อืม
เอ่อสองแปดห้านะท่อท่อไซส์เดียวกับเอ็ม
เหมือน เหมือนท่อปืนเหมือนเหมือนท่อปืนสั้นเลยเนี่ย
พีไฟ อ่ะ อืม
นี่ถ้าเราใส่ใส่ tracer เข้าไปแล้วด้วยแล้วเรา ใส่ท่อยาวอีกหน่อยก็น่าจะยิงแม่นขึ้นนะครับ
ก็ไม่เคย ไม่เคยใช้
อันนี้ซีลลมไหมครับเนี่ยเดิมๆมาก็ไม่ต้องซีลแล้วนะครับหรือว่าต้องซีลถ้าก็ดี
ถ้า step โบราณก็ รื้อออกมาแล้วก็
พัน
ซีล hop ซีล hop ด้วยเทปพันท่อน้ำมันจะแรงขึ้นอีก ผมว่าต้องมีบวกสิบขั้นต่ำนะ
อ่ะ โอเคครับ
step โบราณนะ
ครับผม
ก็ยังไม่ได้ลอง test วิถีของมันนะครับ ว่ามันจะ เหมือนไปได้ไกลสักแค่ไหนจริงๆจังๆแล้วไม่ได้ลองเราก็ลองเป้ากันแค่ห้าเมตรสิบเมตรนะ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้อยากเลือกให้ดูเฉยๆว่า
ระบบมันง่าย
ว่ามันมันแยกแบบเนี้ย บนล่าง
อืม อ่ามันง่ายครับมันง่าย
คนที่รู้อยู่แล้วก็ก็คือสปริงแล้วถอดตรงนี้ได้เลยนะ
หกเหลี่ยมตัวเดียว
เนี่ยเอามือดันมันกระแทกก็จะขยับเลย
นี่ครับพี่เขาไม่ใช้หกเหลี่ยมนะพี่เขาใช้เล็บเขาด้วยครับ
<laughs> ก็คือมันดึงหมุนได้เลยแต่ผมผมก็ไม่ไม่อยากจะไปดึงอะไรมากมาย
<laughs> ได้เหรอครับมันได้เหรอครับ
อ่าเนี่ยคือ tappet
อืม
tappet ก็ตัวที่มัน คล่อมกัน derailleur ตรงนี้
อืมเดี๋ยวให้ดูสปริงครับ นี่นี่สปริง ไอ ซี เอส นะครับเห็นไหมครับ
อันนี้สปริงอยู่นี่สปริงอยู่นี่
ไม่ใช่ใช่เฟืองพูดถึงเฟือง
อ๋อเฟืองเฟืองอยู่นี่
ดูเฟืองนะครับของ ไอ ซี เอส มันจะเป็น
อันที่จริงก็เป็น standard นั่นแหละครับผมอันนี้บอร์ดมัน
นะครับ มันจะเป็นหลบตรงเนี้ยเห็นไหม
อันนี้ปกติปกติปกติเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีครึ่งหนึ่งเพราะว่า
ปกติใช่ไหมอ๋อปกตินะครับปกติ แล้วตรงไหนบอร์ดตรงไหนบอร์ดนะครับ
บอร์ดมันสีขาวเนี่ยครับ
อันนี้ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้แสดงว่าบอร์ดตรงรุ่นเนี่ยครับเนี่ยใส่เข้าไปในเกียร์อย่างเงี้ย
เฟืองมันจะมีครึ่งเดียวอยู่แล้ว เพราะว่าเวลามันหลุดจาก
อ๋อ
มันหลุดจากอ่าสูบอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเด้งกลับไปตีไงเป็นลมออกไปอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคครับโอเค
ก็ประมาณนี้
อืม
ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวใส่คืนดีกว่า
อืมขอดูบอร์ดหน่อยครับขอดูบอร์ดใกล้ๆหน่อยผมผมอยากดูบอร์ดครับ
<laughs> กลัวใส่คืนไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับผมชอบบอร์ด ไอ ซี เอส ครับเออผมว่ามัน
อ๋อ มันก็ต้องที่จริงไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเราเคยแกะเอ่อเกียร์เวอร์ชัน
อืม
เอ่อเกียร์เกียร์ เอ็ม สี่ เวอร์ชันสองมาแล้วนะที่เป็นแบบ
อืม
รุ่นแรก ๆ ที่มันต้อง เอาออกทั้งอันเลยอ่ะ อืมแล้วก็
อืม อันนี้ก็หมูหมูหมูคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
ประกบทำ หมูหมูอันนี้อันนี้ง่ายนะ ถ้าเทียบดูดูดูด้วยด้วยตานะเราก็
<laughs> นะครับหมูนะครับ
ดูว่าไม่มีอะไรนะ
พี่บีบีกันบ้านๆบอกหมูนะครับ
อ๋อพี่เขา เราถามเขาอยู่ว่า blowback ถอดได้ไหม
อืม
มันก็ไม่มีอะไรมันก็มีน็อตแค่สองตัวเอง
แล้ว อ๋อสบายสบายนะครับผม
ตัวดัน blowback กัน
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ ไม่รู้มันขับเคลื่อนยังไงนะครับไว้เดี๋ยวว่างๆจะมาถอดให้ดูอีกทีนึง
ก็คือเอาง่ายๆปืนเนี่ย
มันง่ายอ่ะ มัน service ง่าย service ง่าย
เออมันง่ายมันง่าย เอาง่ายๆปืน ไอ ซี เอส เนี่ยแต่งแล้วประกันขาดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาแต่งให้ผม
สมมุติว่า
อืม
เราไปสนามปืนตอนนี้มันวิ่งเท่าไหร่นะที่ที่วัดมา
สามร้อยหกสิบเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบ
อ่าถ้าสมมุติว่าบางสนามเขาไม่ให้เล่นเขาให้เล่นแค่สามร้อยห้าสิบอ่ะ มันก็ง่ายมากมันปลดสลักปุ๊บแล้วมันก็
เปลี่ยนสปริง
เปลี่ยนสปริงที่บางทีที่สนามเขาก็ต้องมีรองรับให้เราเราก็ซื้อเขาเปลี่ยนได้เลย
ใช่
หรือว่าเราจะซื้อ
หรือว่า
มาเปลี่ยนของเราเองก็ได้
หรือว่าถ้าจะเอางานดิบเลยก็ตัด
ได้ได้เหมือนกันก็ตัดตัดเลยถ้าเราแบบโหดๆเลยนะตัด
ตัดเลย เออ <laughs> ถ้าเรารวยก็ตัดไปเลยซื้อใหม่
เออประมาณนั้นประมาณนั้นหรือว่าถ้าเราแบบ
<laughs> ครับผม
จะขยับมันไปแถวแถวสี่ร้อยใกล้ๆสี่ร้อยปืนอ่าสนามที่เขาให้วิ่งได้สี่ร้อย
เปลี่ยนสปริงเนี่ยครับผม
แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ยากครับกดก็แทบจะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่จริงๆผมว่าผมว่าจริงๆเอาพันท่อนี่ก็ขึ้นมาสิบแล้วนะ
กดบิด พันท่อก็น่าจะเกือบสี่ร้อยละ
เออ
น่าจะไปสามสามแปดสามเก้ามั้ง
อืมพันท่อแล้วเปลี่ยนเป็นท่อยาวนี่ก็น่าจบแล้วนะ
อืม
เออ
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดพี่ที่ตังค์เหลือหน่อยเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนมอเตอร์เข้าไปก็โอ้โห
ไม่ยากครับ ยากก็เมื่อกี้ก็ลองทำกันดูครั้งแรกนะไม่เคย
อ่า นี่ทำครั้งแรกนะพี่
ไม่เคยยุ่งกับ ics Airsoft เหมือนกัน
เอาง่ายๆไม่เคยเปิดเกียร์แบบเนี้ย พวกผมเล่นกันเนี่ยเคยแต่เกียร์ธรรมดา
อืม ใช่เคยแต่แบบ
เออเคยแต่เคยแต่นั่งแกะเกียร์ธรรมดากัน
แกะเกียร์จีนอ่ะ
แกะเกียร์จีนกันออกมาเป็นชิ้นๆนะ
อืม
ไม่มีมาสบายอย่างนี้นะพี่แต่ว่ายุคนี้
อันนี้มันเออมันมันง่าย
ยุคนี้มัน
อันนี้ถ้าจะถอดช่วงล่าง เราก็แค่เหมือนถอด น็อต
ด้ามออก
น็อตมอเตอร์อ่ะอ่าถอดด้ามออกมามันก็ยกออกมาได้แล้วแหละมันก็ไม่มีอะไร
เออ เออ อ๋อโอเค
ทีนี้มันจะง่ายตรงที่เราไม่ต้องมานั่ง
มานั่งขัน
จับกันกลับกดสปริง
มานั่ง ขันน็อตทีละตัว
เออ
สปริงลังนู่นลังนี่จำไม่ได้อีก
อืม โอ้มันง่ายกัน
บางทีคุณสอนผมคุณต้องใช้หนังยงหนังยางอีกผมจำได้
ง่ายกว่าเยอะเลย โอ้โหมันเกี่ยวใช้ขาด้วย
<laughs> มันเยอะครับมันเยอะ
ใช้ทั้งมือทั้งเออ
<laughs> แต่แต่ปัญหาเหล่านั้นนะมันจะจบด้วย ics ครับผม <laughs> เออ
เออมันเจ๋งนะมันเจ๋ง
อ่าปัญหาเหล่านั้นมันจบด้วยตัวนี้ครับเพราะว่ามันไม่ต้องมาแกะแล้ว
ตอนนี้ใส่ยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> งั้นผม stop ก่อนนะ
<laughs> stop ก่อน เท่าที่จำได้ก็คือสปริงอยู่นี้นะ
ผมอุ้ย
ใส่เข้าไปอย่างนี้ อันที่จริงเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราใส่แบตอ่ะมันก็ยิงเฟืองเปล่าได้นะ ยิงเฟืองเปล่าได้ แต่ว่า เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลตกใจครับ
อื้อหือผมไม่ตกใจหรอกครับ
สปริงหาย
<laughs> ผมไม่ตกใจหรอกครับผม
ไม่ตกใจนะยิงได้ยิงได้ไม่มีอะไรมันก็เหมือนวิ่งเปล่าเฉย
นี่
วิ่งเปล่าๆแบบไม่ต้องขับลูกสูบอะไรเงี้ย
อืม ผมผมเล่นอย่างเดียวครับคุณทำให้มันยิงได้อย่างเดียวพอ
ไม่ยากครับผมก็เหมือน ทำไม่ได้ก็ทำใหม่ไปเรื่อยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ ใช่แต่ถ้าเกิด
คิดมากเนอะ
ใครที่แบ่งปืนเราไปเนี่ยพี่ดูเอาแล้วกันว่าช่างเรา professional ขนาดไหนอืม
มันง่ายมันง่าย ไม่มีอะไรหรอกครับ
อืม
ไปพร้อมกันผมไม่อยากไปข่มเดี๋ยวทำของพี่เขาเสียหาย งานหยาบเลย อ่ะผมว่าท่านี้มันใช่กว่า
ไม่ครับ
นะ
เออท่านี้น่าใช่กว่า
อ่ะนี่ไง
อ่าโอ้มันง่ายมากเลยครับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
มันมันง่ายมากครับพี่
โอ้ยใจหายแวบไม่มีอะไรครับเออเราเคยถอดสิ่งยากกว่านี้มาแล้ว
โอ้โหสิ่งที่ยากกว่านี้เราก็ถอดกันมาแล้วครับ
อืมอ่า
ปลดข้างล่างครับปลดข้างล่างไอ้ตรงข้างๆแม็กอะกดลง
อ่าระบบคืนที่ปกตินะ
อ่า อ่า
เราใส่สลักคืนที่เดิมครับ อ่าเราเราถอดสลักแค่ตัวหลังตัวเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย
ตัวเดียวครับผม
ก็ใส่คืนเข้ามาเนี่ยเนี่ยร่องเดิม
อืม
เดี๋ยวเราวางตรงนี้ดีกว่าจะได้เหมือนเห็นชัดๆนะ
อืมตรงนี้เห็นชัดกว่า เนี่ยครับก็หลังกลับไปมันเป็นว่า
ผมไม่แน่ใจว่ามันมีปุ่มอะไรหรือเปล่าแต่ผม
วิ มันมีวิธีดีหรือเปล่ากว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม
อืมแต่ว่าผม
แต่ว่าวิธีเนี้ยได้แหละ
เมื่อกี้ทำกับพี่พลก็รูดออกมาอย่างนี้
เรียบร้อย
คืนที่จบ ยิงได้เปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองใส่แบ
<laughs> ยิงได้อยู่แล้ว
ยิงได้นะ
อ่ะ
แบตชาร์จเต็มพอดีเลยครับ ก็เดี๋ยว เมื่อกี้เรา
อันนี้แบตนี่ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ฮะแบตลิโพปกติ
ไม่มีอะไรก็เป็นแบตลิโพยี่ห้อไฟฟ็อก สิบห้า ซี นะครับธรรมดานะฮะ
ครับผม
ก็ เมื่อกี้เราก็อยากจะพิสูจน์ให้รู้ว่า ics มันง่าย
เดี๋ยวผมกำลังสั่งแบต ยี่สิบ ซี อยู่เดี๋ยวผมเอามาให้ <laughs> พี่เขาลองด้วย
เดี๋ยวลองดู
อืมถ้า
ก็ลองเสียบแบตยิงดูนะ
ถ้าใส่ ยี่สิบ ซี ไปนี่จะจัด
ยิงเปล่าๆนะ
ถ้าใส่ ยี่สิบ ซี ไปนี่จัดขึ้นมาครับ
โอ้จัดก็จัดขึ้นนะดีดี
เดี๋ยวให้ถ่ายฟังนี้ก็ได้ดูขอขอขอชม blowback
มีลูกค้างอยู่ลูกนึงนะ
ขอชม blowback ขอชม blowback หน่อยครับผม พอเราเข้า safe ปุ๊บเนี่ย เนี่ย
มันเข้าที่เลย
เขาก็จะทำให้เป็นเป็นระบบ safe สปริงนะครับทำให้สปริงและเฟืองเนี่ยเข้าที่
ครับ
blowback เข้าที่ทุกอย่างเข้าที่หมด
อืม
แล้วมันจะทำให้ปืนไม่ลาครับระบบภายใน
อืม ก็ดีนะ
ก็ดีกัน
ที่อันที่จริงแล้วพวกเราก็แบบไม่ได้เชี่ยวชาญนะนะเราก็ซนๆกัน
ใช่ ใช่
ตามภาษาเด็กโข่งไง
ใช่ครับผมเพราะว่าผมเล่นปืนจีนกันมาหลอนจริงพี่
อ่า
ผมต้องแกะเกียร์ออกมา
แต่ก็ดูแล้วว่า ics เหมือนดูแลง่ายคุมง่ายเซ็ตง่ายอ่าประมาณนี้
ดูแลง่ายดูแลง่าย ดูแลง่ายติดง่ายดูครับงานเขาเรียบร้อยปลั๊กเปิดเขามีฟิวมีบอร์ดเห็นไหมเป็นของเขาเองเนี่ย
อืม
ics เนี่ย เห็นไหมแล้วอะไหล่พวกนี้เขามีขายหมดนะ
อืมเนี่ยมีแยกขายหมด
ไอ้ปลั๊กไอ้ปลั๊กไอ้ปลั๊กตัวเนี้ยบอร์ดก็ไม่ต้องปะกีมันก็เป็นเหมือนแบบปลั๊กสองสองหัวเสียบเข้าไปเฉย
อืม
อืมก็สบายดี
ก็
อืม
ดูแล้วเหมือนเซ็ตง่ายดูแลง่ายแล้วก็เหมือน
อืม
น่าจะสนุกกับการตกแต่งภายในได้แบบ
ใช่ครับ
มันมันมือเลยนะมันมันมือ
ใช่สำหรับคนที่ชอบตกแต่งนะครับ
อ่า แบบอ่าบางคนเขาก็ไม่ถนัดที่จะแบบไปเปิดเกียร์รุ่นเก่าขนาดนั้น
นี่ ถ้าใส่ท่อโพรมีเทียสไปนะ
เอายาวๆหน่อยนะติดติดไอ้เหมือนเอาจริงอ่ะถ้า
อืม
step จะให้ท่อมันยาวเนี่ย
อืม
มันต้องต่อท่อนอกออกมาอีกนะ
ก็ใส่ที่เก็บเสียงได้ครับ
อ่า
เขามีที่เก็บเสียงที่เก็บเสียงเดิม
ไม่ที่จริงมันมันมี
อันเนี้ยผมใส่ Taser มันเลยสั้น ผมใส่ Taser มันเลยสั้นแต่ว่าที่เก็บเสียงเดิมมันจะยาวประมาณนึง
หรือไม่งั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนท่อนอกให้ยาวออกไปหน่อย
ใช่แล้วก็เก็บเก็บเสียงไอ้นี่ไว้
อ่าแล้วเราก็ตามท่อในยาวก็ออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปมันก็
ใช่ ได้
หาวิธีเอานะให้มัน แล้วแต่เราจะแต่ง performance ยังไงเพิ่มอ่า
จะยิงอยากยิงอยู่สนามก็เปลี่ยนท่อยาวไป
ใช่ถ้าเราถ้าเราแบบรู้สึกว่าเหมือน เหมือนเอ้ยระยะมันไม่พอ
อยากยิงสุดสนามอย่างเงี้ยอ่ะก็ใส่ท่อยาวไป
นะ มันก็ต้องตามกันไปตามกันไป
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ
นี่ เห็นไหม ง้างนิดนึงเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม
นี่ฮะพอแต่พอเราเข้า safe ปุ๊บเนี่ยอ่ะฮะ
มันคืนท่าเลย
คืนท่าเลยเฟืองเฟืองสปริงคืนท่าเดิมหมด
อืม